มาคนแรก
อาซ้อนหน่อยขอบคุณแขกเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณที่มางานต่อยเอองานงานแต่งกับนางเอกนะคะ
<laughs> งานแต่งกับท่านเอก
ขอบคุณนะขอบคุณนะคะ
อย่าเพิ่งทิ้งบัตรนะคะ
เก็บบัตร
อย่าทิ้งบัตรนะครับ รอลุ้นรางวัลนะครับ
รอหลุนงัวนะครับ หลุนงัวหลุนงัวเอางัว
อย่าทิ้งบัตรนะคะอย่าทิ้งบัตร
พ่อแม่อย่าเพิ่งทิ้งบัตรนะคะ เก็บไว้ก่อนนะคะ
รอลุ้นวัวนะครับครับ
มาคนดูแลหน้าประตูคือหล่อ
อ๋อเขามา
ไม่เป็นอะไรหรอกเอาเบียร์เข้าไปขายบัตรอยู่ข้างในเลย วันนี้ขายซอดแจ้งเลยนะ ไม่ให้ปิด
โอ๊ย
ให้เขาอยู่ในห้องเลย
สองมาตรฐานมากเลยอะ
แม่หน่อยเอาแล้วนั้นมาหรือเปล่า
บรรยากาศครับบรรยากาศบรรยากาศคนทยอยเริ่มเข้ามาในงานแล้วครับ
ต้อนรับนะครับ
กำนันเล่ารอ ดูความเรียบร้อย
ครับมาเลยนะครับ
กำนันเองเล่ารอ ดูความเรียบร้อยอยู่
ขอบคุณนะครับ เดินทางเข้าข้างในได้เลยนะครับ
พี่น้องว่า
ครับแม่เจ้าภาพ แม่แม่แม่เจ้าภาพมาละ
ยับไปไกลๆนะเออเออยับไปไกลๆนะเออ
เออ
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณบัตรทุกใบนะครับ
เชิญเลยครับขอบคุณครับ
ไปแล้ว
ไปแล้ว
แม่แม่ต้องเอามาเจาะให้มันครบทุกใบนะหกสิบใบของแม่แม่ต้องเอามาเจาะให้มันครบ
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับเชิญเลยครับ
ไม่ได้เขาไม่ได้เอาที่เหลือมา เอาห้าสิบเก้าใบมา
เก็บบัตรไปด้วยนะครับ
เจาะให้ครบก่อนไม่งั้นไม่
เก็บบัตรไปลุ้นรางวัลด้วยนะครับ
เก็บบัตรไปลุ้นรางวัลด้วยนะครับฮัลโหล welcome welcome
Welcome ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับเรียนเชิญเลยครับ
ยอดสุดยอด
โอ้เสื้อคอลเลคชันใหม่ก็จะแบบ
เสื้อสวยมากเลยอะ
ป๊าดกี่เอ็กนะ
พีพี
เชิญเลยเชิญเลยครับ
โอ้คนซื้อบัตรก็เยอะอยู่เนาะ
อันนั้นยิ่งหนักกว่าที่พ่อกรรชัยไปเซลคนนั้นน่ะ
แม่แม่เก็บตั๋วไว้ก่อนนะคะ
ที่ถ่ายข้างหน้าเนี่ยที่เขาใส่เสื้อวิ่งแล้วพงมาเลยที่อยู่ข้างหน้าตะกี้
โอ้อ่านคนคนภาคอีสานบอก
ขอบคุณครับ
แม่หน่อยจ้าแม่หน่อยตัวเป็นๆเลยจ้า
แม่ความสอดแจกแม่จะเอา
แม่นายเจ้า
เชิญเลยครับ เก็บบัตรไว้ชิงรางวัลนะครับ
เป็นคอนเป็ดเนาะ เอาเขามาหนึ่งห่อเนาะ
เชิญด้านใน
มือเสาเขาดึงดังไว้มาไว้ไปมาเขาไป
ไม่มีนะคอนเทนต์นี่แหละดูมาแล้ว
เตรียมเต้นมากเขาไปรอด
ครับบรรยากาศ FC ครับ FC พอหักไม่หักแล้วก็ FC มาเบิ่งหมอลำมาแรงครับ
ตัวไวๆนะลูก
อุ้ย
เชิญนะครับด้านในได้เลยนะครับ เก็บบัตร ไปด้วยนะครับ
มีแฟนหรือยังอลิสบ้างอยู่
ผู้หญิงผู้ชายเนี่ย
ขยายสังกะสีทันวันนี้คนน่าจะเป็นหมื่นอุ้ยทำไมนี่ลอยได้ อ๋อนึกว่ากล้องลอยได้ตกใจหมด
ขึ้นใหม่
ครับเก็บบัตรไปด้วยนะครับ
ไอ้ง่วแม่ไก่สิแกลงไปเลี้ยง
งัวแม่ไข่งัวแม่ไข่
ครับเชิญด้านในนะครับเชิญเลยครับเรียนเชิญเลยครับ
เก็บตัวเก็บบัตรไว้ก่อนนะคะ
ครับ
ความรักที่มีให้
คนเดียว
ครับ
สบานบอก
แมนครับเก็บบัตร
เก็บเก็บไว้รุ่นงัวนะครับ เก็บไว้รุ่นงัวเด้อบาทเอารถมาขนงัวเด้อครับขันเมื่อบ่ได้หมื่นหนึ่ง
ขอบคุณนะครับ
ซื้อกันหนางานเลย
ใช่คุณแม่
เก็บบัตรไปลุ้นโชคด้วยนะครับ
ใจมางานนี้โดยเฉพาะ.